Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกับปองค่ะ
Welcome to P P M Channel สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเบบครับโอเคไม่พูดอะไรอีกละเออนี่ <laughs> ขอให้สปอนเซอร์เข้าเยอะหน่อยนะคะเราจะได้มีอะไรพูด
เออจริงใช่เหรอที่รัก
<laughs> วันนี้เรามาทำเพลงของยับเราไม่ได้ทำยับสักพักแล้วเนาะวันนี้เรามาทำเพลงของใครคะ
ผม milli ครับผมฟิกกับฟิกนะครับน่าสนใจมากอันเนี้ยเออมันดูข้ามมากข้ามสากแบบว่า
เนาะเนาะเพราะว่าแบบ ใช่ มันไม่ได้แนวคนละแนวเว้ยแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูข้ามข้ามมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูว่าจะเป็นยังไงนะคะเพลง
คือ milli ก็แบบว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ่า
สาวๆแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าทางฟิกหรือ Already Dead เนี่ยเขาก็ดูแบบแก๊งแก๊งโหดๆมาเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าใช่ป่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันเลยนะคะหนูทำเองค่ะหนูทำเอง
แต่ฟิกบอกเธอจะทำ
เออใช่ใช่เพลงของฟิกเธอจะทำโอเค
<laughs>
เออเท่ว่ะ
milli ลุคนี้แม่งเฟี้ยวนะ
เหมือนอะไรอ่ะขับรถอ่ะเสื้อหนังขับรถฮาร์เลย์อะไรอย่างงี้ป่ะ
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเอง
ทำดิ หนูทำดิ
ถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอเดี๋ยวจัดการเอง
บ้องแบว
เนี่ย
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
โอ้ย
ทำเอง
<laughs> หนูทำดิ
ทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเอง
ทำดิ ทำดิ
ถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอเดี๋ยวจัดการเอง
นี่เขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรวะเนี่ย
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
อยากจะทำ อยากจะทำ
เฮ้ย
อยากจะทำ มึงจะทำอะไรมึงก็ทำดิไม่ก็ไม่กล้าก็สิ่งที่แกข้างหน้ามึงเลยเป็นมนุษย์ป้าไปจนตายไปจนสิ้น
เฮ้ย
มึงไม่เคยลองแต่เสร็จบอกจะมาวิ่งแล้วมึงรออะไรหรอเลยละพ่อกันเลยเป็น Shit I am milli ลองทำเองมาตั้งแต่ kid Hit it top stopping wishing doing something make it lit Damn it ฟันมึงได้แค่ฟันฟังพวกกูสิฟังทางมึงไม่ก็เสียงเสียงไม่มีวันดังใครพวกกูรู้สึกกูก็ยังจะทำจนตอนนี้วินะพวกพูดพลามึงจำบ้ามึงทำมันนานแต่ไม่เห็นจริง
โอ้โหขนลุกว่ะ rap โคตรโหดเลย
ฟังพวกความจำพูดเพราะพวกกูทำเพลง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมาจากกูเองมึงไม่เคยช่วยแต่ก็เสือกจะมาเคลมมึงมามึงแก๊งแต่ที่จริงแค่ตาม trend if the game in real life กูยิงมึง bang bang bang
เอ้ย
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำ
ทำดิ
เราฟัง
เอง
milli rap เรานึกถึง
ถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอเดี๋ยว
ทูพีเลย
เออ
จัดการเอง
เฮ้ย
ทำเอง
เมื่อกี้เอ็มวีเหมือนวาร์ปอะ
ทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
อืม
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเอง
ทำดิ ทำดิ
ถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่ไม่มั่นใจพอเดี๋ยวจัดการเอง
อืม
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิ
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
แค่หนูทำดิไม่อยากช่วยกูเดี๋ยวกูทำเองถ้ามึงรู้ไม่เป็นเดี๋ยวกูพาเองไม่เชื่อใจใคร
อ่า
feeling วังเวงไม่แกง ทู พี เค not change แฟนก็บอกกูไม่หล่อมีแค่ความสามารถมันคงไม่พอเมื่อก่อนเป็นในสาวๆไม่มองแต่ว่าเมื่อคืนเพื่อนจะโดนกูล่อ
ฟีลลิ่งวังเวง โอ้โห
กูจะเอาเงินเข้าบัญชีมาพูดไรสาระพวกมึง off topic เดี๋ยวนี้กูอยากได้เฮียอะไรพูดแล้วไปได้ห้างชิวๆไว้คาปิดอยากว่า เอ ดี วีมาเป็นพวกกูไม่ได้เงิน no talking พวกกูนี่มาหาได้ flogging แต่ว่ากูไม่สนช่างพ่อมึง
เออ
ใชพอง
ถ้าผมมันตกอยู่ในคลับเป็นนิสัยกูไม่สนใจเธอจะมาหรือจะไปกูมันก็ชินเพราะว่ากูไม่มีใจ
โอ้ โอ้
เท่อะเอ็ม
Hey
เออ
เธอ
วี อ่ะ
กูแค่อยากเชียร์แล้วก็เตออยู่กับแก๊ง She comes around and I fuck with my gang กูเลยจะกลับให้เธอไปช่วยตัวเอง
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเองถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่แม่งไม่ใจพอได้จัดการเอง
ทำดิ หนูทำดิ
อู
ทำเอง้ ทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
โอเคหนูทำดิ
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
โอเคหนูทำดิ
พี่ไม่ถนัดเดี๋ยวหนูทำเอง
ทำดิ
พี่ไม่ถนัด
ถ้าพี่ไม่อยากทำเดี๋ยวหนูทำเอง
หนูทำดิ
ถ้าพี่มองแมวหนูจะบรรเลงพี่แม่งไม่ใจพอได้จัดการเอง ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
โอเคหนูทำดิ
ทำเองทำเองเดี๋ยวหนูทำเอง
โอเคหนูทำดิ
จะบอกว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักอะ
<laughs> จินเปล่า
จิโนจ
<laughs>
ชอบจังหวะแบบว่าแบบเนี้ยแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบ
เหมือนพี่น้องอะเหมือนพี่น้อง
เวลาใครทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอ่ะเดี๋ยวกูทำเองก็ได้ไอ้เหี้ย ถ้ามึงขี้เกียจนะกูทำเองก็ได้
โอเค โอเคค่ะเราไปฟังความคิดเห็นของเราใน recap นะคะตามมาค่ะ